ครับตอนที่แล้วเราพูดถึงการทำฟันปลอม
ใช่ครับ
ซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำสะพานฟันแล้วก็การครอบฟัน
อ่า ครับครับ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ใส่ฟันปลอมก็มักจะเลือกทำการทำ สะพานฟันด้วย
คือสะพานฟันเนี่ยมีมานานแล้วก็เป็นฟันปลอมที่ดีในอดีต
อืม
คือคนที่เลือกเนี่ยเขาบอกเอาของดีที่สุดซึ่งใน10
ครับ อืม
ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
สะพานฟันเนี่ยนะครับใส่กันมาช้านานแล้ว
อืม
นะฮะช้านานทีเดียวซึ่งมาณวันนี้สะพานฟันก็จะเกิดปัญหาแล้ว
แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือการทำสะพานฟันซึ่งมีข้อดีแต่พอระยะเวลาผ่านไป
นะครับ ถูกต้องฮะ ครับ ผ่านไปเทคโนโลยีมันล้ำสมัยมากขึ้นไอ้ที่ว่าดีเนี่ยกลับเป็นผลเสีย
ครับ โอ้เป็นผลเสียต่อผู้ที่ใส่สะพานฟัน
นะครับเป็นผลเสีย ใส่ปัจจุบันใส่อยู่ปุ๊บเนี่ย จะต้องมาแก้ไขแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ไม่ผุซ้ำนะไม่มีอาการอะไรก็ยังอยู่ได้
ครับ ครับ
นะผมก็จะแนะนำคนไข้เสมอๆคือบางคนได้รับข่าวสารมาว่าอ้าวอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีจะมาขอรื้อทำไมผมบอกยังไม่ต้อง
ครับ อืม
ถ้ามันยังดีอยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่
ครับ
ก็ใช้อันเก่าไปยกเว้นแต่ว่ามันจะเสียแล้ว โยกแล้วปวดแล้ว
อืม ครับ
นะฮะหรือไม่ก็ขยับขยับอยู่อย่างเงี้ยผมจะดูแลแก้ไขให้แต่ถ้าเกิดว่ายังแน่นอยู่สะพานฟันจะเป็นฟันปลอมที่ดีครับ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้มีข้อเสียยังไงล่ะครับการทำสะพานฟัน
นะครับ เดี๋ยวผมต้องเท้าความไปยังครั้งแรกๆที่เราคุยกันนะครับผมอธิบายเรื่องโครงสร้างของฟันก่อนนะครับ
ครับ ครับ
พอยังจำรูปนี้ได้ไหมฮะรูปนี้นะครับก็คือโครงสร้างของฟันเนี่ย
ครับโครงสร้างของฟันครับ
ที่ผมอธิบายว่าเปลือกฟันเนี่ยไม่มีเส้นประสาทอยู่
อืม
มันจะแข็งแรงที่สุดเปรียบเสมือนเล็บของเรา
อืม
เวลาเราตัดเล็บเราไม่เจ็บ
ครับ
เวลาเอาหัวกรอฟันมากอที่เปลือกฟันเนี่ยก็ไม่เจ็บเช่นกัน
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกแต่ถ้ากอลึกลงไป
อืม
จนถึงเนื้อฟัน
ครับ
ไอ้เนื้อฟันเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีเส้นประสาทฟันฝอย
ครับ
เส้นประสาทฟันฝอยที่แทรกซึมเข้ามาในเนื้อฟันนี่เวลาเรากอถึงเนื้อฟันเริ่มเสียวละพอกอลึกมันเริ่มปวด
ครับ
ถ้ากอถึงสีแดงโดยไม่ฉีดยาชานี่อยู่ไม่ได้เลย
อืม อืมฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของฟันเนี่ยสำคัญ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การทำสะพานฟันหรือการทำครอบฟันเนี่ยต้องกรอฟัน นะฮะ
แล้วกรอลึกไหมฮะ
กรอแค่ไหนเนี่ยนึกภาพง่ายๆนะนี่เลย
ครับ
enamel ทั้งหมด
ก็คือฟันชั้นนอก
ส่วนที่ป้องกันฟันข้างนอกเนี่ยกรอออกหมดเลย
อ๋อครับ
แล้วก็เอาโลหะนะครับเอาโลหะเนี่ย ขอโทษนะ เอาโลหะเนี่ย
ครับ
มาสัมผัสแทนเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ของมันดีๆเนี่ยแล้วเราไปกอมันเนี่ย
อืมเท่ากับว่าเราเสียฟันที่ดีๆของเราไปใช่ไหม
เราเสียสิ่งที่ปกป้องฟัน
อืม
นะครับหมายถึงว่าฟันหนึ่งซี่เนี่ยนะถ้าด้านบนมันจะถูกปกคลุมด้วย enamel
ครับ
ถ้าข้างล่างเนี่ยจะปกคลุมด้วยกระดูก
ฮะ
นะครับแต่ส่วนบนพอเรากรอฟันปั๊บ นั่นก็คือเราสูญเสียสิ่งที่จะป้องกันฟันไปแล้ว
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วมักจะเกิด weak point หรือจุดอ่อน
ครับ
ขึ้นในระหว่างการทำครอบฟันอย่างเช่นครับ เวลาเราทำครอบฟันไปแล้วเนี่ยเรา fix ด้วยซีเมนต์เรา fix ไปละ
ครับ
ใช้ไปสักพักหนึ่งเกิด margin หรือขอบเนี่ยเกิดรอยรั่ว
ครับ
คือ ซีเมนต์ที่อยู่เนี่ยใหม่ๆปีแรกๆยังอยู่ดี
อืม ยังใช้ได้ดีอืม
พอใช้นานๆไปมาอาจจะล่อนหลุดหรือรั่ว
ครับ
ซึ่งคนไข้ไม่รู้อย่างที่ผมเคยบอก
ครับ
พอไม่รู้ปุ๊บน้ำลายซึมเข้าไป น้ำลายซึมเข้าไป ถึงแม้คุณหมอจะกรอดีขนาดไหน
ครับ
ใช้ไปนานๆคนไข้อาจจะดูแลไม่ดีเพียงพอ
อืม
นะอาจจะผุซ้ำที่ใต้ ฟันปลอมอันนี้
ครับ
พอผุใต้ฟันปลอมเนี่ยคนไข้จะไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้
ไม่มีอาการปวด
แรกๆไม่ถ้ามันยังผุไม่ถึงโพรงประสาท
อืม
นะครับพูดง่ายๆว่าถ้ามันยังอยู่ในบริเวณเนื้อฟันนะฮะยังไม่ถึงสีแดงความเจ็บปวดจะยังไม่มีพอถึงสีแดงเมื่อไหร่
ครับ อืม
ความเจ็บปวดจะมีเพราะฉะนั้นพอเจ็บปวดปุ๊บถึงมาหาหมอเนี่ย หรือมันขยับข้างหนึ่ง เรารู้แล้วพอตอกออกปุ๊บเราก็จะ เห็นเลยว่าข้างในผุหมดแล้ว ซึ่งถามว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ก่อนจะทำเนี่ยถ้าเรามี enamel ของเราดีๆเนี่ยมันก็จะผุยาก
ครับ
แต่เราทำครอบไปปุ๊บเนี่ยเท่ากับเราสร้างจุดอ่อน ให้กับมัน
ครับ
สร้างจุดอ่อนให้กับมันก็คือ
อืม
ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นได้ จากคนไข้ก็ดี
ครับ
จากการทำครอบก็ดี
อืม
ทำให้ข้างในผุ แล้วก็มีหลายเคสมากๆซึ่ง
อืม
ผ่านไป5ปี10ปี15ปีก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นก็คือการผุใต้ครอบฟัน
ครับ แล้วอย่างนี้การตรวจฟันเป็นประจำทุกปีคุณหมอสามารถพบไหมครับว่าข้างในเนี่ยผุ
นะครับ ใช่ฮะใช่ก็คือ คนไข้ที่มาตรวจทุกปีเนี่ยเราก็จะจับโยกแล้วเอา
ครับ
Explorer สอดดูว่ามันรั่วไหมพยายามสอดถ้ามันยังซีลดีอยู่
อ๋อสอดเข้าไปด้านใน ครับ
ก็ไม่เป็นไร
อันนั้นก็คือโอเคข้างในยัง
ปลอดภัย ยังปลอดภัยอยู่
อ่าแต่ว่าถ้ามีรอยรั่ว
นะครับ ถ้ามีรอยรั่วเนี่ยปลาย
ครับ
Explorer ก็จะเริ่มเข้าไปได้
อ๋อ
เราก็จะเริ่มรู้แล้ว
ไม่ครับ
ถ้าเรา รู้ตอนนั้นนะ
ฮะ
ยังทัน
ทันหมายถึงว่าคุณหมอจะอุดให้
เราจะใส่ซีเมนต์ใหม่เปลี่ยนซีเมนต์ใหม่
อย่างนี้ต้องถอนมาทำความสะอาดก่อนไหม
ต้องตอกออกก่อน
อ๋อตอกออก
ตอกออกโป๊ะออกมาเลยออกเป็นชิ้นอย่างนี้เลย
ครับ ครับเพื่อทำความสะอาดด้านใน
แล้วทำความสะอาดข้างในทำความสะอาดข้างนอก
ครับ
แล้วก็ใส่ซีเมนต์ใหม่แล้วก็ปิดคืนเข้าไป
แต่ถ้ากรณีที่ไม่รั่วก็ไม่จำเป็นต้องตอกออกมาเพื่อทำความสะอาด
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะถือว่ายังไม่มีน้ำลายหรือเชื้อโรคเข้าไปด้านใน
คุณหมอ ใช่ ใช่ใช่
อืม
นะครับ
ครับ
นะฮะ ก็คือ ข้อดีของสะพานฟันนี้ก็คือหนึ่งไม่ต้องถอดเข้าถอดออก
ครับ
นะฮะ ข้อดีคือไม่ต้องถอดเข้าถอดออกการแปรงฟันเป็นปกติใช้เคี้ยวได้เหมือนธรรมชาติ
ใช้งานได้ปกติ
ยิ้มสวย
ครับ
นะครับแต่ข้อเสียก็คือ อันที่หนึ่งต้องสูญเสียเปลือกหรือเนื้อเปลือกฟันบางส่วนไป
อืม ครับ
แล้วการสูญเสียเปลือกฟันบางส่วนไปเนี่ยจะทำให้เกิดจุดอ่อนในอนาคตฟันซี่นั้นอาจจะเป็นฟันตายได้
อืม อ๋อ
ก็คือ ลองนึกดูว่าเราไปกรอสิ่งที่แข็งแรงออกหมดเลย
ครับ
แล้วก็ครอบลงไป
ฮะ
นะฮะพอครอบไปไม่ใช้งานไปไม่ได้ดูแลอย่างดีไม่ได้หาหมอเป็นประจำข้างในอาจจะผุได้นะครับ
อืม ครับ
นะเรื่องของสะพานฟันเนี่ยนะ
อืมและ สะพานฟันครับ
คล้ายๆกับเรื่องของครอบฟันเพราะสะพานฟันมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ของการครอบฟันครับ
ของครอบฟัน ครอบฟันมันมีซี่เดียว
ครับ
โดดๆสะพานฟันมีหลายซี่
อืม อืม
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นใครที่ครอบฟันไม่ว่าจะทำเป็นสะพานหรือว่าครอบแค่ซี่เดียว
ครับ ตรวจ
ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้
เป็นอีกได้ใช่ครับต้องตรวจ
เพราะฉะนั้นการตรวจเป็นประจำทุกปีสามารถช่วยได้
ใช่ครับครับยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกันมากนะฮะแล้วก็คุณหมอผมเจอมากเลยก็คือเวลาเรารักษารากฟันเสร็จแล้วนะครับรักษารากฟันเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่า
อืม ครับ
ตอนรักษาเนี่ยเราจะต้องกรอส่วนที่ผุออก
อืมฮะ
กอไปกอมาเนี่ย ไม่เหลือเลย
ด้วนเลย
ด้วนเลยเหลือแต่ตอพูดง่ายๆ
ครับ
เหมือนกับโมเดลอันเนี้ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราเห็นเป็นฟันอยู่เนี่ยคือฟันจริงของคนไข้แต่ที่มันหายไปหนึ่งซี่เนี่ย
อืม
คือมันผุ แล้วเรากรอรักษารากฟันแต่กรอแล้วเนี่ยเนื้อที่ผุมันเยอะกว่าเนื้อที่ดี
ครับ ครับ
พอเราจะทำครอบขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า ไม่พอละ
ครับ
ไม่มีเดือยให้ครอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักษารากเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเจาะรูลงไปตามคลองรากฟันที่ผมอธิบายครั้งแรกนะครับแล้วเราก็ต้องทำพินก็คือโลหะนะครับเป็นโลหะที่เล็กๆเสียบลงไป
อืม ครับ อืม
เสียบลงไป นะฮะเสียบลงไปเสร็จปุ๊บก็มีแกนละ
ครับ
คือการทำครอบเนี่ยต้องมีแกนก่อน
อืม
แล้วก็พินปากแล้วก็ทำครอบฟันใส่ไปอีกทีหนึ่งลักษณะก็คือเอาครอบเนี่ยใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ครอบที่พินไป
ครอบพินซ้อนลงไปอีกทีหนึ่งเพราะอยู่ๆถ้ามันด้วนๆมันจะลอยอยู่อย่างนี้ไม่ได้
ครับ ครับ ฮะ
มันจะต้องมีแกนขึ้นมาก่อน
ครับ
ก็คือพินนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าลักษณะที่ว่า เป็นสะพานฟันเนี่ย
ครับ
ฟันถูกถอนไปแล้ว
อืม
กอดีๆสองซี่
ครับ
ให้เล็กๆแล้วก็ ใส่เป็นสะพานฟัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นครอบกับสะพานวัสดุตัวเดียวกัน
อืม
เหมือนกันแต่ถ้าครอบยังมีฟันเหลืออยู่ฟันซี่นั้นอาจจะรักษารากแล้ว
อืม ครับ
หรือยังไม่รักษารากก็แล้วแต่ทำครอบได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าฟันถูกถอนไปแล้วจะต้องกอฟันข้างเคียง เป็นสะพานฟันก็พูดได้ง่ายว่า
อืม
หลอสองซี่ต้องทำสี่ซี่
ครับ วันนี้